สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Kvaratskhelia นะครับ ตัวนี้นะครับนี่โอ้หลายคนอาจจะไม่เห็นชื่อนะเพราะว่าภาพน่าจะใหญ่เกินไปมาขออนุญาตลดขนาดภาพครับ อ่า น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ Kvaratskhelia ร่างนี้นะเพราะว่าเล่นใน iPad นะอาจจะแบบภาพอาจจะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าได้ขนาดปกติกับการเล่นโทรศัพท์นะครับผม ร่างนี้นะครับจะได้ใน Player of the Week นะใครอยากดูวิธีการเปิด Player of the Week ฟรีรอดูท้ายคลิปได้นะครับมามาดูค่าพลังด้านในกันครับ ร่างนี้จะเป็นร่างที่หายากร่างหนึ่งนะทำไมผมถึงบอกว่าหายากหรอมาดูกันครับ ร่างนี้จะมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนะครับอายุ ยี่สิบสอง นะครับถนัดเท้าขวานะครับเล่นให้กับสโมสรนาโปลีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ที่หายากเพราะว่ามาในสไตล์ hole player นะส่วนใหญ่จะมาในสไตล์ prolific winger นะครับหรือว่าพวก roaming flank นะตัวนี้มา hole player นี่บอกเลยว่าหายากชิบหายครับผมผมบอกเลยใครเปิดได้ถือว่าโชคดีนะครับผม ตำแหน่งที่ Kvaratskhelia ร่างนี้เล่นได้นะครับเป็นปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็กลางรุกนะครับตำแหน่งที่แนะนำจะแนะนำเป็นตำแหน่งกลางรุกนะครับเพราะว่า hole player จะได้แสดงผลนะครับผม มา มาดูโออหรือว่าค่าพลังด้านในนะครับค่าเอ่อโอก่อน boost เก้าสิบห้านะครับ boost แล้ว เก้าสิบเก้านะครับมีค่าพลังเกมรุกแปดสิบสองส่วนตัว hole player ก็ถือว่าน้อยอยู่น่าจะแปดสิบห้าขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้แบบน้อยขนาดนั้นนะมีค่าพลังบัตอ่า ball control นะครับเก้าสิบสาม dribbling เก้าสิบสี่นะครับการไปกับบอลเก้าสิบสองนะ อ่าส่งสั้น เก้าสิบสอง ครับส่งยาว เก้าสิบสอง ครับจบสกอร์ แปดสิบห้า นะลูกโค้ง แปดสิบสอง ไม่ได้แย่เลยนะสำหรับ hole player ร่าง Player of the Week speed มาที่ เก้าสิบครับ speed ต้น เก้าสิบสอง ถือว่าแจ่มแมวแจวเรือใช้ได้ครับ kicking power แปดสิบสี่ นะครับ jump หกสิบเอ็ด นะครับความแข็งแกร่ง หกสิบแปด ความแข็งแกร่ง แปดสิบแปด เอ๊ะ ความแข็งแกร่ง หกสิบแปด balance แปดสิบแปด stamina แปดสิบห้า นะครับใช้ สอง เท้า very high คือสามารถยิงเท้าซ้ายแล้วก็เท้าเท้าขวาได้เลยร่างนี้บอกเลยแจ่มจริงๆครับ skill ที่ได้มาของร่างนี้ของ Kvaratskhelia นะครับจะมี double touch ครับ mark side turn นะครับ cubby side and turn ครับ sole control ครับ long range curler dribbling shot ครับ long range shooting นะครับแล้วก็มี one touch pass two passing แล้วก็ skill เรียกฟาวนะ skill สำหรับผมที่ขาดขาดขาดไปผมว่าขาด pinpoint crossing skill เดียวนะนอกนั้นแจ่มแมวแจวเรือเลยครับผมบอกเลยว่าโคตรดีครับสำหรับ Kvaratskhelia ร่างนี้นะ ส่วนตัวจะจับมาเล่น เอ เอ็ม เอฟ ฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะครับเพราะว่าจะได้ตัดเข้าเท้าขวาเท้าหลักที่ถนัดนะแต่ตามจริงร่างนี้คือเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะทำไมถึงเล่นตรงนี้นะครับ hole player มันจะได้สอดขึ้นไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆสอดทำจังหวะบางทีก็ฉีกออกมาปีกเป็นเปิดบอลบ้างนะแต่ถ้าเราจับมาเล่นตำแหน่งปีกอย่างนี้นะครับจะทำให้ hole player สไตล์สไตล์ hole player มันไม่แสดงผลนะครับอาจจะทำให้เราเล่น Kvaratskhelia แล้วรู้สึกว่าแปลกๆนะทำไมวิ่งแปลกๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบวิ่งแบบ off style นะครับแต่ถ้ามาจับมายืน เอ เอ็ม เอฟ อย่างเงี้ย มันจะวิ่งหาช่องแบบ hole player ก็คือพยายามวิ่งสอดหรือว่าวิ่งสร้างสรรค์จังหวะให้เรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มกันดีกว่าครับว่า Kvaratskhelia ร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิว Kvaratskhelia ช็อตแรกครับแทงไปให้เพื่อนเล่นครับ โอ้โห แล้วเพื่อนก็จบสกอร์อย่างง่ายครับผมบอกเลย ตัวนี้เชื่อมเกมได้ครับ มีความพิ้วเนี่ยดูนี่ครับ หาช่องดีครับ แล้วก็ดูครับ การจ่ายบอลครับ นี่ มาอีกแล้วครับ ชิงกับเพื่อนครับ เติมมาอีกแล้วครับ ดูเพื่อนจ่ายมาครับคาวัสปาดเข้ามา รอครับคาวัสรอเติมเข้ามานี่ครับแหวกเข้ามาครับแล้วก็ชนแล้วก็ยิงครับโอ้โหโคตรแจ่มครับ hole player ครับ สอดเข้ามาจบสกอร์ครับนี่ครับรับบอลมาครับแล้วก็แทงบอลให้ทางด้านกองหน้าครับรับบอลไปใส่สกอร์ครับโอ้โห Kvaratskhelia ครับร่างนี้ครับร่าง hole player ครับ ไปอีกแล้วครับดูหาช่องครับ แทงมาให้ฮาแลนด์เสียได้ครับฮาแลนด์ล้ำหน้าไปก่อนนะ แทงอีกแล้วหาช่องครับดูนี่ครับรับบอลมาจากเอ็มบัปเป้ครับ double touch หนีมาแหวกมาหนีคอตากุต้ามาแล้วก็งัดมาให้ฮาแลนด์โขกจ่อๆอย่างนี้เข้าไปเลยครับทุกคนดู อย่างโกงครับคาวัตครับผิวจัดครับ hole player ดูนี่ครับ นี่ครับไปอีกแล้วครับนี่ไงหลอกมานี่ไงหลอกมาอีกหนึ่งแล้วขอหลอดม่วงซัดลูกนี้อุ้ยเสียดายนะครับถ้าเข้ามาลูกนี้โคตรสวย ไปแล้วครับคาวัตมีความเร็วครับมีความเร็วแหวกมาแหวกมาหนีมาหนีมาครับหนีมาหนีมาว่าไงขออนุญาตเปิดหลอดม่วงหน่อยเปิดมาลูกนี้ไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่ครับ เสียดายไม่มี pinpoint ครับ ถ้ายัด pinpoint ได้คงดีแต่เสียดายเป็น player of the week ไม่สามารถยัด skill ได้แต่จังหวะส่องไกลแบบนี้ก็มีให้เห็นครับนี่ ค่าพลังจบสกอร์เยอะครับ kicking power โอเคใช้ได้ครับนี่สอดมาอย่างนี้แล้วก็ใส่จบสกอร์ครับโอ้โห การจบสกอร์ไม่ได้ไม่ได้แย่เลยนะนี่ครับไปอีกแล้วครับความผิวครับหนีฮาคิมี่มาขออนุญาตส่องไกลหลอดม่วงลูกนี้ชนเสาเสียดายครับ นี่ครับจุดโทษครับขออนุญาตวัดกับทางด้านคาซิยาสครับ แล้วก็เรียบร้อยเข้าไปครับ นี่ครับโคตรแจ่มครับสำหรับ Kvaratskhelia ใครเปิดได้นะผมบอกเลยว่าโคตรดีครับนี่ดูครับไฮไลท์ครับหนีมาครับแล้วก็ขออนุญาตส่องไกลครับโอ้โห ใส่สกอร์แถวบ้านเรียกอย่างนี้เลย โคตรจะแจ่มแมวแจวเรือครับเป็นร่าง hole player ที่ผมรู้สึกว่าชอบใช้ได้ครับนี่ครับ เพื่อนรับบอลมาแทงมาคาวัตจบสกอร์แบบจังหวะมุมแคบครับใช้เท้าที่ถนัดสองเท้าเลยนะร่างนี้นะครับสามารถจบได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา จังหวะจบจุดโทษก็มีจังหวะนิ่งๆครับ ในการจบสกอร์ลูกนี้โอ้โห นี่ครับ นิ่งๆครับมองไปที่บอลแล้วก็มองมุมแล้วก็ทิศทางครับแล้วก็ซัดครับไม่ได้รุนแรงมากครับแต่ว่าทิศทางใช้ได้ครับมาการแทงบอลมาทางให้ทางด้านเนย์มาร์นี่ดูการจ่ายบอลนำเนย์มาร์ปาดมาที่ฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์รับบอลช้าคาวาสตัดได้ครับแทงไปให้ฮาแลนด์หลุดเลยครับช็อตนี้แล้วฮาแลนด์ก็จบสกอร์ครับประมาณนี้นะสำหรับ Kvaratskhelia เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าว่า Kvaratskhelia ร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Kvaratskhelia ร่างนี้โคตรแจ่มโคตรแววโคตรแวบโคตรวับนะครับตัวนี้ลงไปทั้งหมดแปดเกมครับลงซัดไปห้าประตูกับสี่แอสซิสต์นะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายหรือว่าการยิงพี่แกถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Kvaratskhelia ร่างนี้ถือว่าผมชอบนะอยู่ในเกมที่ผมรู้สึกว่าผมโอเคกับการเล่นของเขานะครับสำหรับ Kvaratskhelia ร่างนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะใครที่เปิดได้ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะแบบว่ามาให้เป็นวิทยาทานให้สำหรับคนที่ กำลังตัดสินใจว่าจะเปิดไม่เปิดนะครับสำหรับ Kvaratskhelia ร่างนี้ผมขอตัดเกรดให้อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า เต็มสิบเลยนะครับสำหรับร่างนี้เหมาะกับคนที่ขาดกองกลาง hole player สายคล่องตัวนะครับมีความเร็วนะครับอาจจะหาช่องอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ส่วนตัวเล่นมาแล้วก็ไม่ได้แย่เลยครับแล้วก็ไม่ได้ติด boost ด้วยนะ ค่าพลังก็จะตัน เก้าสิบเก้า แบบนี้ค้างไปเรื่อยๆเลยนะครับอยู่ที่ว่ามาลุ้นกันนะว่าฟอร์มจะ A อย่างนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าฟอร์ม C แล้วจะเล่นได้ดีขนาดนี้หรือเปล่าส่วนตัวผมว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับขออนุญาตล็อกเก็บไว้ในทีมเพื่อจะเอาไว้ใช้งานระยะยาวเลยนะสำหรับ ไอ ดี สายฟรี ไอ ดี นี้ของผมนะบอกเลยว่าโคตรแจ่มครับสำหรับ Kvaratskhelia ร่างนี้เหมาะกับคนที่กำลังสร้างทีมนะครับหรือว่าใครที่ขาดกองกลางที่แบบว่าสอดดีนะครับแล้วก็สามารถเอาไปสารพัดประโยชน์ในอะไรแบบลงครึ่งหลังเอามาลงมาไปเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้นะเพราะว่าตัวนี้สามารถเล่นได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะตัดเข้ามายิงด้านขวาก็ได้ด้านซ้ายก็ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Kvaratskhelia อยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มานะครับฝากช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับฝากติดตาม YouTube เรานะครับพุ่งทะยานสู่ หนึ่งหมื่น subscribe นะครับช่วยกันกดติดตามหน่อยนะครับผมแล้วก็ อ่าฝากเพื่อนๆนะครับติดตามช่อง TikTok นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok แล้วก็ Facebook นะครับฝากเข้าไปกดติดตามเข้าไปกด Follow เพื่อเป็นกำลังใจกันให้หน่อยนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับอยากสอบถามเกี่ยวกับแผนหรืออะไรต่างๆสามารถทักมาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ